เรื่องหลอนๆจากสืบข่าวบ้านเฮา วิญญาณร้ายที่สิงสู่ร่างกายมนุษย์ กัดกินตับไตไส้พุง พอสมดังใจปรารถนา ก็หาร่างใหม่ กัดกินอวัยวะภายใน แล้วปล่อยให้ร่างกายนั้นตายอย่างอนาถ ปอบเป็นวิญญาณหรือผีร้าย เล่าลือกันว่ากินของสดเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเป็ด ไก่ วัวควาย หรือแม้กระทั่งมนุษย์ หากเป็นมนุษย์จะใช้การสิงร่างกายของคนผู้นั้น แล้วกินเครื่องในตับไตไส้พุง จนกว่าร่างกายนั้นจะไม่เหลืออวัยวะใดๆ ปอบร้ายจึงจะปล่อยร่างกายนั้น แต่เมื่อใดวิญญาณร้ายออกจากร่างกายผู้นั้น แน่นอนว่าร่างกายที่โดนสิงในขณะนั้นจะตายลงในที่สุด แต่หากยังโชคดี ผู้อยู่รอบข้าง รู้สามารถช่วยเหลือหาวิธีแก้ไขได้ทันท่วงที คนที่โดนปอบสิงร่างกายอาจไม่ได้รับอันตรายใดๆก็ได้ หรือบางคนอาจได้รับการสิงสู่ในระยะใดระยะหนึ่ง ก็อาจจะเกิดอาการหลอนคล้ายเป็นคนบ้าสติไม่ดี ว่ากันว่า ปอบเป็นวิญญาณร้ายที่เกิดขึ้นจากของต่ำจำพวกเล่นคุณไสยแล้วรักษาของไม่ได้ เลยทำให้ของเข้าตัว บ้างก็ว่าเพราะ คนที่มีคาถาอาคม เรียกว่าผิดครูก็คงจะไม่ผิดเลย กลายเป็นวิญญาณร้าย แน่นอนว่า ก็ต้องมี ฤทธิเดชในการทำร้ายผู้อื่น อาจจะด้วยเหตุผลหลายประการ ไม่ว่าด้วยความหิวโหย ผู้ที่เป็นปอบต้องกินเลือดสดๆ ของสดกินเครื่องในทั้งสัตว์และมนุษย์ บางรายก็เป็นปอบธรรมดา ที่เมื่อร่างกายวิญญาณปล่อย ตนนั้นก็จะตายตามไปด้วย ไม่แน่ปอบอาจจะอยู่ข้างๆบ้านคุณก็เป็นได้้